Create Super Storytelling with AI นะครับ แนวทางการออกแบบ Super Storytelling ร่วมกับ AI เพื่อสร้างคอนเทนต์หลักล้านนะครับ นี่คือซีรีส์คอร์สที่เราจะพาไปเจาะลึกการทำคอนเทนต์ตั้งแต่ต้นจนจบครับ โดยใช้ความคิดสร้างสรรค์ของเราและใช้ AI เป็นผู้ช่วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนนะครับ ผมขอแนะนำตัวเองก่อนครับ ผมณัฐกรเวงอินครับ ปัจจุบันเป็น Head of Content and Branding ของบริษัทไลมีจำกัดครับ หลักๆก็คือดูแล 2 เพจครับ ก็คือเพจ All Money แล้วก็เพจ Future Trends นะครับ ประสบการณ์ 16 ปีในการทำงานของผม ผมเริ่มทำงานด้านเป็นนักข่าวด้านศิลปะบันเทิงที่มติชนครับที่ประชาชาติธุรกิจ แล้วต่อมาก็ได้มีโอกาสไปเป็นโปรดิวเซอร์รายการข่าวที่ช่องนาว 26 ครับ เป็นช่องที่ทำเกี่ยวกับ การเมืองธุรกิจสังคมรวมไปถึงศิลปะบันเทิงครับทำให้เรามีพื้นฐานความรู้ด้านการทำคอนเทนต์ในมุมที่กว้างขึ้นนะครับ แล้ว จนที่สุดแล้วผมได้ไปเป็นบรรณาธิการออนไลน์ที่ GM Life นะครับ ซึ่งเป็นนิตยสาร GM ที่ดังมากในสมัยนั้นนะครับ ต่อมาผมก็ได้ไปเป็นผู้ก่อตั้งThe People ครับ เป็นเพจที่เล่าเรื่องคนครับ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดตามมากกว่า 800,000 followers นะครับ แล้วก็ปัจจุบันผมดูแลเพจ All Money กับ Future Trend ครับ ถ้าพูดถึง Future Trends ในวันนี้ จะมียอดแชร์เฉลี่ยเดือนละประมาณมากกว่า 50,000 แชร์นะครับ นี่คือสิ่งที่ ผมทำงานอยู่ครับทำไมต้องเป็นคอร์ส Creating Super Storytelling with AI นะครับ พอคอร์สนี้เป็นการนำประสบการณ์การทำงานในด้านสื่อของผมที่มากกว่า 16 ปีครับ มาถอดเป็นรูปแบบการเรียนรู้ แนวทางการทำคอนเทนต์เพื่อสร้าง branding และเข้าถึงผู้คนในระดับกว้างนะครับ แล้วก็เราก็เพิ่มการใช้ AI ขึ้นมาเพื่อทำให้งานนั้น productive มากยิ่งขึ้นครับ เพราะว่าเราเชื่อว่าความคิดสร้างสรรค์ยังไงก็ต้องเป็นของมนุษย์ครับ แต่ว่าถ้าเรามี AI เป็นผู้ช่วยจะทำให้งานเราง่ายขึ้น นี่เป็นที่มาของคอร์สนี้นะครับ สำหรับซีรีส์ของคอร์ส Creating Super Storytelling with AI นะครับ ก็จะมีอยู่ 3 คอร์สด้วยกันนะครับ ที่ผ่านตาไปแล้วก็คือคอร์สที่ 1 กับคอร์สที่ 2 นะครับ ก็ได้แก่คอร์สที่ 1 ก็คือ How to Create Super Storytelling นะครับ แนวทางการสร้าง Super Storytelling เพื่อสร้างคอนเทนต์หลักล้านนะครับ คอร์สนี้เราก็เรียนรู้ตั้งแต่วิธีการหาคีย์เวิร์ดเพื่อคิดคอนเทนต์ไปจนถึงการใช้หลักการ STP ซึ่งเป็นหลักการทางการตลาดมาปรับใช้ในการทำคอนเทนต์นะครับ แล้วก็มีเคล็ดลับในการทำคอนเทนต์ในรูปแบบคอนเทนต์ seasonal content แล้วก็ evergreen content นะครับ ต่อมาคอร์สที่ 2 ครับ The Secret Recipe for Creating Content นะครับ สูตรเด็ดเทคนิคการเล่าเรื่องหลากหลายรูปแบบสำหรับ Content Creator นะครับสำหรับคอร์สนี้เราก็จะเรียนรู้เทคนิคเคล็ดลับต่างๆ ในการทำคอนเทนต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเทคนิคการเล่าเรื่องแบบ Cinematic การเล่าเรื่องแบบ Pixar การเล่าเรื่องแบบ Storytelling Canvas การใช้มีมเป็นไม้ตายในการทำคอนเทนต์ออนไลน์ ไปจนถึงการเข้าใจ real time content นะครับ ว่าทำยังไงจะให้ปังครับ คอร์สนี้ทำให้เราเรียนรู้เรื่องนี้ได้เต็มๆนะครับ ต่อมาครับคอร์สที่ 3 ครับ เป็นคอร์สที่เรากำลังจะเรียนอยู่นี้นะครับ ก็คือคอร์ส How to use AI for Content Creator ครับ การใช้ AI เป็นเครื่องมือในการออกแบบคอนเทนต์ครับ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนถึงปลายน้ำครับ ตั้งแต่การหาข้อมูล การตั้งชื่อ การทำ SEO การทำโครงการเขียน ไปจนถึงการทำรูปภาพทำ Presentation แล้วก็ทำ Storyboard ครับ เรียกได้ว่าเข้ามาที่คอร์สนี้ครบจบ โดยมี AI เป็นผู้ช่วยเราอย่างทรงประสิทธิภาพมาก ๆ ครับ แนะนำให้เรียนครับ ก่อนอื่นเราจะมาเริ่มต้นแนะนำคอร์สการใช้ AI เป็นเครื่องมือในการออกแบบคอนเทนต์ให้เป็น Super Storytelling นะครับ คอร์สนี้เกี่ยวข้องกับอะไรคอร์สนี้เป็นการเรียนรู้เครื่องมือ AI ประเภทต่างๆ ตั้งแต่เริ่มต้นเขียนหาข้อมูล ตั้งชื่อทำ SEO ออกแบบรูปภาพทำ Presentation ไปจนถึง Storyboard ครับ ที่จะเป็นตัวช่วยสนับสนุน Content Creator ในการออกแบบงาน Super Storytelling นะครับ เหมาะกับใครครับคนที่เหมาะที่จะเรียนคอร์สนี้ก็คือกลุ่มคนทำงานในสาย Content Creator Content Marketing และ Communication ในองค์กรนะครับ ภาพรวมคอร์สนี้เป็นการออกแบบคอนเทนต์ตั้งแต่ต้นจนจบโดยใช้เครื่องมือ AI ประเภทต่างๆนะครับ เริ่มตั้งแต่การหาข้อมูลและวางแนวทางงานเขียนโดยใช้ ChatGPT ครับ การออกแบบชื่อเรื่องทำ SEO โครงสร้างการเล่าเรื่องโดยใช้ Anissa การออกแบบงานภาพโดยใช้ DALL-E ใช้ NVIDIA Picasso ซึ่งเป็นของ Getty Image นะครับ แล้วก็มาถึงการออกแบบ Presentation โดยใช้ ToMe และ Desktop AI ครับ ทีนี้มีเรื่องการทำ Storyboard โดยใช้ AI D8 ด้วยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเป็นบทสรุปของเนื้อหานี้ครับ ว่าทั้งหมดเราจะเอาไปใช้ได้อย่างไรบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันได้เลยนะครับ